สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูเนย ที เอส แอล ที เค อีกครั้ง ศูนย์อบรมและพัฒนาศักยภาพ เพื่อการเตรียมการสอนภาษาไทยและการพัฒนาตนเอง ที เอส แอล ที เค พัฒนาโดยทีมงานไทยคิด Academy ใครที่สนใจอยากจะติดตามพวกเรานะคะ ก็ไปเจอกันในเพจ Facebook นะคะ Instagram นะคะ หรือไม่ก็ติดตามช่อง YouTube ได้เรื่อยๆเลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณเนยก็จะมาพาทุกคนไปเจาะลึกถึงข้อดีของการเริ่มต้นเรียนภาษาโดยโฟกัสจากการฟังก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความประทับใจโดยส่วนตัวของครูเนยนะคะ ที่มีนักเรียนที่เขาเป็นนักเรียนผู้ใหญ่นะคะ เขาเป็นคนอเมริกันเรียนภาษาสเปน ได้ค่อนข้างโอเคเลย แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแบบ น่าจะประมาณแบบ start intermediate นิดหน่อยเนาะ แล้วเขาก็มาเรียนภาษาไทยนะคะ เขาฟัง audio Thai book ก็คือฟังเสียงภาษาไทย ฟังตลอดเลย ฟังวนไปวนมานะคะ แต่ว่าตอนฟังเนี่ยก็ไม่เข้าใจหรอก ถ้าพูดตามตรงไหนได้เขาก็จะพูด อย่างเช่นอยู่ในรถขับรถไป เขาฟังไปแล้วเขาก็พูดไปพูดไป ไม่รู้ความหมายแต่พูดไป บางครั้งไม่มีเวลาจะต้องไม่มีเวลาพูดตามแต่แบบอยู่ในจิมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฟังเสียงไปด้วยเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะคะ ว่าการที่เราเปิดเสียงภาษาที่เราไม่เข้าใจก็ตามเปิดไปเรื่อยๆเนี่ย มันซึมเข้าไปในสมอง สมองเรามีกระบวนการการทำงานในการฝึกฟังเหมือนกับขั้นตอนของการที่เด็ก เริ่มฝึกพูด เขาจะฟังพ่อแม่พูดก่อนใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะค่อยๆพูดได้ กระบวนการนี้เช่นกันค่ะ หลังจากที่เขาฟังไปพอประมาณแล้วนะคะ คือเยอะเอาการนะ นักเรียนครูเนยเขาก็มาลงเรียนกับครูเนยค่ะ ครูเนยก็สอนหนังสือฟังพูดหนึ่งให้เขา ทุกครั้งที่เราเริ่มเริ่มเริ่มเรียนไปเรื่อยๆ เวลาเราเรียนประโยคต่างๆ นักเรียนครูเนยก็จะมี ประโยคหรือมีคำที่เขาฟังและเขาจำได้ แทรกเข้ามาครูเนยก็สามารถเสริมให้เขา เวลาเขาออกเสียงครูเนยให้เขาออกปุ๊บเสียงเขาค่อนข้างจะใกล้เคียงกับครูเนยมาก เพราะว่าเขาฝึกประสาทหูมาเรียบร้อยแล้ว ฝึกพูดมานิดหน่อยแล้วอ่ามันทำให้ครูเนยรู้สึกว่าสอนนักเรียนคนนี้ นักเรียนมีพัฒนาการที่ไปข้างหน้าได้เร็วมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ครูเนยพบว่ามัน work วิธีนี้ครูเนยแนะนำนักเรียนครูเนยแทบจะทุกคนเลยค่ะ ให้ฟังใช้วิธีนี้เนาะ ตอนนี้ครูเนยก็กำลัง อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองให้แบบ fluent มากขึ้นเนาะก็ใช้วิธีนี้เช่นกันนะคะวันนี้เราในฐานะคุณครูหรืออาจจะเป็นคุณแม่ที่เตรียมจะสอนภาษาไทยให้ลูกตัวเองนะคะเราก็ควรจะมาทำความเข้าใจกับข้อดีของวิธีการนี้นะคะเอาล่ะข้อแรกนะคะ การที่เราฝึกฟังภาษาถึงแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจเนี่ยมีข้อดีคือส่งเสริมการสร้างความคุ้นเคยของภาษาให้เราก็จะทำให้มันซึมซับเข้าไปในระบบสมองต่างๆเนาะเวลาเรามาเริ่มเรียนเจาะลงไปในรายละเอียดเราก็จะไปและพัฒนาได้ง่ายขึ้นนะคะอืมอย่างที่ตัวอย่างที่คุณเนยเล่าให้ฟังนั่นเอง ข้อสองนะคะก็จะช่วยให้มีการปรับปรุงการออกเสียงได้ง่ายมากขึ้นนะคะมันก็คือกลไกเดียวกับคนที่หูหนวก เวลาเขาหูหนวก ในที่สุดเขาก็จะพูดไม่ค่อยได้ก็คือพูดไม่ชัด ไปโดยอัตโนมัติ หรือไม่ก็คนที่หูหนวกตั้งแต่เกิด เขาก็จะแทบพูดไม่ค่อยได้เปล่งเสียงออกมาไม่ค่อยเป็นคำ สาเหตุเดียวกันเลยค่ะเพราะว่าเขาได้ยินไม่ชัดเพราะฉะนั้นคนที่เรียนภาษาต่างประเทศนะคะภาษาที่ไม่ใช่ภาษาของตัวเองจะต้องฝึกหูให้ชัดมากขึ้นสร้างความคุ้นเคยแล้วก็จะออกเสียงได้ดีขึ้นโดยธรรมชาติค่ะ สามนะคะการพัฒนาทักษะการฟังให้ดีจะมีผลต่อการตีความและการเข้าใจในภาษานะคะเพราะว่าเวลาเราพูดในความเป็นจริงใช่ไหมคะเราพูดประโยคยาวๆการที่เขาฟังบ่อยๆเนี่ยเขาจะสามารถแยกประโยคยาวๆออกเป็นคำๆได้ง่ายมากขึ้นอืมหรือบางครั้งเขาอาจจะจำเป็นกลุ่มคำโดยอัตโนมัติเช่นภาษาอ่าภาษาอังกฤษอ่าเวลาเราเรียนเวลาเราฟังตั้งแต่ตอนเราเป็นเด็กเราก็จะคุ้นกับคำว่า thank you hello อะไรเด็กประมาณนี้เนาะอ่าทีนี้เนี่ยพอเราโตขึ้นเราก็จะรู้ว่าอ้าว มันคือ thank you นี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเหมือนกันเลยค่ะนะมันก็คือเรื่องของการพัฒนาทักษะการฟังที่มีผลต่อการตีความและการทำความเข้าใจภาษา ต่อมาเรื่องที่สี่นะคะการที่เรารู้สึกว่าเราฟังได้ดีมันจะเป็นการให้กำลังใจตัวเองอ่าเราก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาแล้วก็เรียนภาษานั้นๆมากขึ้นเพราะมันช่วยให้เราเห็นพัฒนาการของตัวเองเนาะนักเรียนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเรียนแล้วได้ประโยชน์เขาก็อยากจะลงเรียนคอร์สต่อไปกับคุณครูนะคะข้อห้านะคะก็จะทำให้ประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ได้ฝึกการฟังเลย เวลานักเรียนหลายคนนะคะก็จะลงเรียนประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ คุณภาพการฟังที่เขาต้องการเนี่ย เขาต้องการมากกว่านี้ แต่บางครั้งเขาไม่มีเวลาในการลงเรียนมากพอ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะงบไม่ถึงหรืออะไรก็ตาม วิธีนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ช่วยพัฒนาระดับการเรียนภาษาไทยไปเรื่อยๆ ในช่วงระหว่างวีคที่แบบนักเรียนไม่ได้มาลงเรียนกับคุณครูเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคดีๆนะคะ ครูเนยก็ จะขอแชร์ตรงนี้ให้ทุกคนดูนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้คุณครูที่คุณครูหรือคุณแม่นะคะ ที่กำลังอยากจะ สอนลูกๆหรือสอนนักเรียนให้ออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็มาลงเรียนคอร์สปรับสำเนียงไทยให้ชาวต่างชาตินะคะ กับ อาจารย์ ระดับ professional จริงๆนะคะ แล้วก็ national มากด้วยนะคะ คืออาจารย์เจไรเจไรนะคะ เป็นนักภาษาศาสตร์ระดับ TED Talk เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือในการจัดคอร์สร่วมกับ ที เอส แอล ที เค นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ทักเข้าไปใน ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ แอด ที เอส แอล ที เค นะคะ หรือก็ ไลน์ แอด Thai Kids Academy ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่จริงๆแล้วติดต่อ ไลน์ แอด ที เอส แอล ที เค จะเร็วกว่านะคะอืมใดๆก็ตามคอร์สใดๆก็ตามสื่อการสอนของ ที เอส แอล ที เค คอร์สพัฒนาตัวเอง คอร์สสอนทำสื่อการสอน สอนทำเกมออนไลน์ คอร์สพัฒนาภาษานะคะ หรือแม้กระทั่งติดต่อเพื่อเป็น internship ในการพัฒนาตัวเองเป็นครูสอนภาษาไทยนะคะ ก็ติดต่อ ที เอส แอล ที เค ได้เลยนะคะ อย่าลืมบอกไปนะคะว่าดูวิดีโอคุณเนยก็รับส่วนลดไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ